สวัสดีครับ ผม Ant Mission Town นะครับจากเพจใช้กีตาร์ครับที่นี่มีแต่กีตาร์เสียงดีครับช่วงนี้อยู่ในช่วงตื่นมาก็เล่นเลยดูหน้าผมนะครับเพิ่งตื่นนะฮะแล้วก็คนที่ตื่นใหม่ๆมือมันจะไม่มีแรงครับเราก็ต้องใช้วิธีวอร์มครับผมเลือกวิธีการวอร์มโดยการใช้ A minor แบบ half bar ก็คือนิ้วชี้ทาบ 3 เส้นล่างนะครับ 1 2 3 นิ้วนางอยู่ที่สาย 4 ช่อง 7 ครับส่วนมือขวาในนิ้วโป้งอยู่สาย 4 นิ้วชี้อยู่สาย 3 นิ้วกลางสาย 2 นิ้วนางสาย 1 ครับคอร์ดต่อไป E7 คอร์ดนี้อาจจะไม่ค่อยคุ้นใช่ไหมฮะ เราก็ยกนิ้วนางออกก่อน วางนิ้วกลางไปที่สาย 4 ช่อง 6 ครับ นิ้วนางย้ายจากสาย 4 ลงมาสาย 3 อยู่สาย 3 ช่อง 7 นิ้วก้อยอยู่สาย 1 ช่อง 7 ครับ เหมือนเดิมเลย ต่อไปคอร์ด G ก็ไปทาบที่เนี่ยครับ ช่อง 3 ทาบแค่ 2 เส้นพอ นิ้วกลางอยู่ที่สาย 3 ช่อง 4 นิ้วนางอยู่ที่สาย 4 ช่อง 5 ครับ มือขวาเกาลง ต่อด้วย D7 เหมือนเดิมเลยครับ นิ้วกลางมาอยู่ที่สาย 4 ช่อง 4 นิ้วนางอยู่ที่สาย 3 ช่อง 5 นิ้วก้อยอยู่ที่สาย 1 ช่อง 5 ครับ แล้วเล่นครับ ต่อไปคอร์ด F จับเหมือน G ครับ แล้วก็มาเป็นคอร์ด C คอร์ด C เนี่ยไม่ต้องมีสาย 5 นะ เล่นแค่สาย 4 และ D minor ก็จับ D minor ปกติครับเกาจากสาย 4 ลงมาแล้วก็ E ครับ E นี่ก็จับแค่นี้ครับ อยู่ที่นิ้วกลางที่สาย 4 ช่อง 2 นิ้วชี้ที่สาย 3 ช่อง 1 ครับแล้วเกาลงครับ มันจะฟังออกมาเป็นเพลงนี้ครับ จะได้ยินการเดินของสาย 4 เป็น chromatic มา ลองซ้อมช้าๆดูครับ ถ้ายังเกาไม่ได้ก็ใช้วิธีเล่นรวมคอร์ดไปเลยทีเดียวครับ วอร์มมือแบบนี้ครับ ฝึกมือครับ ซ้ายขวา combination ครับ ตื่นมาก็ซ้อมแบบนี้ไปก่อนครับ เล่นช้าๆให้ควบคุมได้ ถ้าเมื่อไหร่ต่อไม่ได้แสดงว่าเร็วเกินไปครับ การเล่นได้ไม่ได้ไม่ได้อยู่ที่เทคนิคครับ มันอยู่ที่ไหนรู้ไหม อยู่ที่ตัวคุณนั่นแหละครับ กลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ